สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่หมอ Madamphat นะคะ วันนี้แม่หมอจะมา random ในหัวข้อ จักรวาล Calling คุณนะคะ ให้คุณมาเจอคลิปคลิปนี้ ถึงเวลาลูกรักของจักรวาล จักรวาลอยากบอกอะไรคุณคะ ถึงเวลาอะไรของคุณนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพี่ไพ่ ดึงพลังงานของคนที่ตรงกับพี่ไพ่ ให้ขอมาเจอคลิปคลิปนี้ คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังงานนี้ ขอให้เขาไม่เจอคลิปคลิปนี้นะคะ จักรวาล Calling คุณให้มาเจอคลิปคลิปนี้ ถึงเวลาของลูกรักของจักรวาล ถึงเวลาอะไรคะ เราลุ้นไปด้วยกันนะคะ ถึงเวลาอะไรที่จักรวาลจะบอกคุณนะ ลูกรักของจักรวาลที่มาเจอคลิปคลิปนี้ โอ้โห Wheel of Fortune นี่ไง ลูกรักของจักรวาลนะ จักรวาลกำลังจะบอกว่า คุณจะอยู่เหนือดวง คุณจะมีความโชคดี โชคชะตาของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปนับจากนี้ไปนะ จักรวาลบอกว่ามันถึงเวลาของคุณนะ จักรวาลจะมอบความสุขความโชคดี ความอุดมสมบูรณ์ให้คุณ คุณจะมีชีวิตที่อยู่เหนือดวงแล้วนะคะแม่หมอว่านะ จะมีความสุขความโชคดี มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์แล้วก็ได้เจอคู่แน่นอน ได้เจอ destiny ของคุณแน่นอนถึงไทม์ไลน์ของคุณที่คุณจะได้เจอความสุข ความอุดมสมบูรณ์ได้เจอคู่บุญคู่บารมี destiny ของคุณกำลังมานะ จักรวาลบอกว่าถึงเวลาลูกรักแล้วนะ อะไรที่ลูกรักยังไม่ได้ อะไรที่ลูกรักยังไม่มี อะไรที่ลูกรักยังไม่เจอ ลูกรักเหนื่อยมามากแล้วนะ กับชีวิต ทุกข์เครียด ท้อ อุปสรรคปัญหา จักรวาลบอกว่าเขารับรู้หมดทุกอย่างที่คุณเคยเจอมาอุปสรรคปัญหาในชีวิต แต่ให้คุณได้เรียนรู้ ให้คุณได้รู้ว่าที่ผ่านมา จักรวาลไม่เคยทอดทิ้งคุณ จักรวาลอยู่เคียงข้างคุณเสมอ แต่ให้คุณแค่ได้เรียนรู้บทเรียนในชีวิต แต่จักรวาลบอกว่านับจากนี้ไปโชคชะตาฟ้าลิขิตให้ลูกรักของจักรวาล ที่มาเจอคลิปคลิปนี้ทุกคนนะ ได้พบกับความสุขความสมหวังความมั่นคงในชีวิต ได้เจอคู่ที่จะเข้ามาอยู่เคียงข้างกายของกันและกันนะ ใช่หรือไม่ที่แม่หมอพูดมา โอเค ขยายนะคะ ยังไงโชคชะตาเปลี่ยนไปแน่นอน Wheel of Fortune ขึ้นมา ใช่แน่นอนเพราะไพ่5เหรียญขึ้นมาคู่กับ Wheel of Fortune หมายความว่าที่ผ่านมาแม่หมอว่า เจ็บปวดเหมือนกันนะชีวิตของคุณ คุณผ่านด่านเคราะห์มาจริง ๆ แล้วนะคะแม่หมอว่าคุณผ่านด่านเคราะห์ผ่านความเจ็บปวดความทุกข์ผ่านการขาดแคลนบางคนนะคะ ในบางคนคุณเจออุปสรรคคุณเจอปัญหา เจอชีวิตเห็นไหมคะ เจอชีวิตที่มีอุปสรรคประตูบานใหม่ของคุณจะเปิดแล้วนะคะ เห็นไหมเหมือนคุณโดนขังเอาไว้อะโดนขังในที่นี้หมายความว่า ไม่ใช่คุณไม่มี ไม่ใช่คุณไม่ได้นะคะ แต่บางทีคนเราอ่ะมันมี soul plan ตั้งแต่ลงมาเกิดอ่ะ เราต้องมาเรียนรู้ เราต้องมาเรียนรู้ชีวิต มาเรียนรู้อุปสรรค มาเรียนรู้ปัญหานะ ก่อนที่ประตูบานใหม่มันจะเปิดนะแม่หมอว่านะ ทุกอย่างกำลังคลี่คลายทุกอย่างจะก้าวไปสู่เส้นทางที่ดีนะคะ เห็นไหมคะ เหมือนจักรวาลมาเล่าให้คุณต้องเจอสิ่งที่คุณต้องเจอกุญแจ ไข กุญแจกำลังจะไขประตูแล้วนะ ให้คุณพบกับแสงสว่าง ให้คุณพบกับความสุขความโชคดีในชีวิต อยู่เหนือดวงแน่นอนชีวิตของคุณนับจากนี้ จริงไหมที่แม่หมอพูดมานะ เราจะขยายนะ จริงไหม หมดทุกข์หมดโศกนะคะแม่หมอว่าคุณหมดทุกข์หมดโศกแน่นอนกงล้อชะตาเห็นไหมคะกงได้เริ่มต้นใหม่แน่นอนเด็กถ้วย คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แน่นอน เริ่มต้นความสุข เริ่มต้นความสำราญใจแน่นอน และแม่หมอว่าบางคนจะได้เจอคนรักนะหนึ่งถ้วยจะมีความรักเข้ามานะคุณจะมีความรักเข้ามา มีคนรักเข้ามานะ เป็นคู่ของคุณนี่แหละ เพราะว่าเขาอยู่กับ Wheel of Fortune นะ หมายความว่าคุณนะบางคนก็ เคยผิดหวังเรื่องความรักมา เคยเศร้า เคยเสียใจ เคยทุกข์ เคยเจ็บปวด เนี่ย คนของคุณกำลังจะมา destiny ของคุณกำลังจะมามอบความรัก มอบความสุขให้คุณ คุณจะไม่เจ็บปวดอีกแล้วจักรวาลบอกว่าคุณจะไม่เจ็บปวดอีกแล้ว ประตูแห่งความสุข ประตูแห่งความสำเร็จ ประตูแห่งความรัก ประตูแห่งความสุขของคุณกำลังจะเปิดแล้วนะ โอเค อะไรอีกคะ ประตูแห่งเงินทอง ประตูแห่งทรัพย์สินกำลังจะเปิด ถึงเวลาของเห็นไหม Strength ยังไงท่านก็รักคุณนะก็คุณคือเป็นลูกรักของจักรวาลไงคุณผ่านมาได้ทุกอย่างในชีวิตน่ะ Strength นี่คุณไม่ธรรมดานะแม่หมอว่านะ Strength นี่คือแข็งแกร่งทั้งภายนอกทั้งภายในและผ่านบททดสอบมาแล้วนะจักรวาลบอกว่าผ่านด่านทดสอบมาแล้ว คุณผ่านด่านแล้วจริง ๆ คุณเป็นคนที่แกร่งเป็นคนที่ ลูกรักของจักรวาลตัวจริงนะ คือมันไม่ได้อะไรมาง่ายๆอ่ะลูกรักจักรวาลนี่มันแข็งแกร่งทั้งภายนอกทั้งภายในจริงๆนะจิตใจคุณแบบไม่ธรรมดามากเลยอ่ะเหมือนเหล็กเลยนะแม่หมอว่าจริงๆนะผ่านด่านทดสอบผ่านความเจ็บปวดความยากลำบาก มันสิ้นสุดแล้วนะคะ มันสิ้นสุดประตูบานใหม่ของคุณจะเปิดคุณจะมีชีวิตที่มั่นคง คุณจะได้เจอคู่ของคุณจริง ๆ นะแล้วคู่ของคุณคู่กับ Strength เนี่ย คุณจะมีคู่รักที่อยู่กันไปยืนยาวแน่นอนคนคนนี้เขาเรียกว่ามีคู่ช้านะ40 50 60ขึ้นไปนะ แต่มีคู่แล้วคนที่มาอยู่เคียงข้างกายกันไปตลอดชีวิตนะเป็นคู่ชีวิตของคุณจริงๆนะคนที่ผ่านดูคลิปนี้ มีคู่ยาก มีคู่ยากจริง ๆ คู่ยากหมายถึงที่นี่คุณต้องผ่านด่านคู่คามามาก่อน คุณถึงจะได้เจอคู่แท้ของคุณนะ ไม่ใช่คู่ยาก ไม่ใช่ไม่มีคู่นะคะ คุณเป็นคนที่มีคู่ แต่เป็นคู่ของคุณจริงๆอ่ะนะคะ คุณต้องผ่านด่านมาก่อน ผ่านด่านคู่คามาคุณมาก่อน คุณถึงจะได้เจอคู่แท้ของคุณนะ อะไรอีก แล้วคู่คนนี้จะอยู่กันไปยาวนะคะ อยู่กันไปยาวมากเลยอะอะไรคะ มาพร้อมกับความสุข เห็นไหมเดี๋ยว The Empress คุณเป็นลูกรักของจักรวาลนะ จักรวาลคลอดคุณมานะแม่หมอว่าคุณเป็นลูกรักของจักรวาล จักรวาลคลอดคุณมา คุณจะต้องพบเจอกับปัญหาอุปสรรคในชีวิตก่อนนะ เนี่ยคุณถึงจะได้rebirth เกิดใหม่ เกิดใหม่ในร่างเดิม เกิดใหม่ในร่างเดิม คุณจะมีความสุข Empress คือความมั่งคั่งความร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ คุณจะมีความสุขทั้งภายในทั้งภายนอก คุณจะได้ทุกอย่างทรัพย์สินเงินทองได้เจอคู่ คุณจะมีความสุข สมบัติพัสถาน คุณจะมีแน่นอนนับจากนี้ไปเห็นไหม คุณจะมีโชคลาภมีสมบัติพัสถาน ที่ดินทรัพย์สินเพชรนิลจินดาที่คุณไม่เคยมีอ่ะ ที่คุณไม่เคยมี ที่คุณไม่เคยมี คุณจะได้มีจริง ๆ นะคะ เพราะ Wheel of Fortune ขึ้นมา Strength แล้วก็ขึ้นมา The Empress อ่ะ แล้วถ้าคุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันใช่เหรอมันใช่เหรอถ้าคุณคิดอย่างนี้แปลว่าคุณไม่เชื่อแต่ถ้าคุณคิดว่าใช่ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ฉันรู้ว่าฉันเป็นลูกรักของจักรวาลวันหนึ่งจักรวาลจะมอบให้ฉันจริงๆตามที่คุณเชื่อแล้วคุณได้จริงๆนี่คือ จักรวาล ลูกรักของจักรวาลคุณจะได้ทุกอย่างจริงๆนะครอบครองทรัพย์สินเงินทองคุณจะได้เจอคู่ได้เจอเดสตินีของคุณ คู่คุณอาจจะมาคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยกับคู่ของคุณก็ได้นะแม่หมอว่านะเขาจะมาพลิกชีวิตของคุณน่ะมาเปิดประตูบานใหม่ให้คุณก็ได้นะแม่หมอว่านะคุณจะมีชีวิตที่ดีแน่นอนอ่ะตามความเชื่อของเรานะถ้าใครบอกว่า คนดีๆไม่มีหรอกในโลกนี้มันก็ตามความคิดของคุณนะทุกอย่างคุณรู้ไหมในโลกใบนี้มันมีความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างเลยอะนะคะคน คู่เรายังมีตัวตนบนโลกใบนี้ คนของเราก็ต้องมีสิเรายังเป็นคนดีเรายังเป็นคนที่น่ารักเลยอะคนเหมือนเราก็ต้องมีสิบนโลกใบนี้มีตั้งกี่ร้อยล้านคนอ่ะมันก็ต้องมีสิถ้าเราคิดอย่างเงี้ยมันมีแน่นอนถ้าเราคิดว่าแล้วมันหาคนดียากมาก คุณก็คงไม่ได้เจอเพราะคุณคิดอย่างนั้นไงคุณสั่งสมองของคุณอะนะคะโอเคเห็นไหม Emperor ที่แม่หมอบอกเลยอ่ะคุณจะได้มีคู่ที่ดีมากอ่ะคุณอาจจะเจอคู่ที่มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยนะ มันเกิดขึ้นแบบปาฏิหาริย์จริงๆนะคะลูกดวงนะ แล้วแต่จะเชื่อนะแต่แม่หมอว่าถึงเวลาของคุณนะที่คุณจะได้เจอคู่เจอครอบครัวของคุณจริงๆคู่บุญคู่บารมีนะคะแล้วก็คนนี้เป็นคนที่มีเงินมีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยจริงๆอ่ะและเป็นคู่ที่อยู่กันไปยืนยาวทำให้คุณมีความสุขทำให้คุณมีทรัพย์สินสมบัติทุกอย่างเลยอ่ะคุณเป็นลูกรักของจักรวาลจริงๆเขาคลอดคุณมาคุณเห็นไหมเนี่ยเขาคลอดคุณมาเขาให้เจอคุณเขาให้เจอคุณเขาให้คุณได้เจอผ่านบททดสอบผ่านความเจ็บปวดอ่ะเพื่อขัดเกลาคุณอ่ะนะคะเนี่ยแหละคุณจะไม่ได้ก่อนใครหรอก คุณจะได้หลังคนอื่นเขาแต่คุณจะมั่งมียิ่งกว่าเขาอีกนะร้อยเท่าพันเท่าแม่หมอจะบอกไว้เลยนะตอนนี้คุณจะอยู่เหนือดวงทรัพย์สินเงินทองโชคลาภวาสนา คุณเป็นคนที่มีวาสนาดีนะแต่แค่ยังไม่ถึงเวลาให้คนอื่นเขาล้ำหน้าเราไปก่อนมาทีหลังดังกว่าแล้วดังมากๆด้วยแม่หมอจะพูดไว้อย่างนี้นะ เนี่ยถ้าใครเชื่อแม่หมอได้เชื่อตัวเองเซนส์ของตัวเองอ่ะคุณก็จะได้เจอสิ่งดีเนี่ยนะคุณเห็นไหมล่ะ The Empress กับ The Empress Emperor เขาเป็นคู่กันเขาเป็นคู่บุญคู่บารมีคู่ที่เป็นเศรษฐีจักรพรรดิทั้งคู่เลยอ่ะยังไงก็คือคู่แท้คุณเห็นไหมเนี่ย Wheel of Fortune อ่ะ Destiny แล้วก็ Strength มายืนยัน4ใบ5ใบแล้วใบ2ใบเนี้ยเป็นคู่บุญคู่บารมีไม่ใช่คู่ธรรมดานะเป็นถึงจักรพรรดินีแล้วก็จักรพรรดิ The Empress The Emperor คุณจะได้คู่ที่เข้ามาทำให้คุณภาพชีวิตของคุณสูงขึ้นน่ะทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์แน่นอนนะมีทรัพย์สินมีเงินทองมีโชคลาภวาสนาที่ดีมากภายใต้สำรับคุณเห็นไหมคุณเชื่อมต่อกับจักรวาลได้อะ The Star ความฝันความหวังเป็นจริงทุกอย่างคุณจะได้เจอชีวิตที่ดีมากๆอ่ะก้าวไปสู่เส้นทางที่ดีกว่าเดิมแน่นอนดีกว่า เติมแน่นอนประตูแห่งโชคชะตาของคุณจะเปิด จริง ๆนะแม่หมอขนลุกประตูกุญแจกำลังจะไขประตูของคุณแล้วว่าคุณจะได้ประตูโชคชะตาของคุณจะเปิด คุณจะมีชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ คุณเชื่อมต่อกับจักรวาลได้ คุณจะได้พรสิ่งนั้น แบบรวดเร็วทันใจแน่นอนเห็นไหมสิ่งที่ปรารถนาจะเป็นจริง สิ่งที่คุณขอพรเชื่อมต่อจักรวาลเป็นจริง ลูกรักของจักรวาลจะได้เจอคู่บุญคู่บารมี The Empress Emperor จะได้หลุดพ้นจากความเจ็บปวดความทุกข์ประตูบานใหม่กำลังจะเปิด นี่คือพลังงานของคุณนะคะ รับเอาไปได้เลยนะคะ โชคดีค่ะ